ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ความสุขไม่ได้มาจากความหรูหรา แต่มาจากการลงมือทำด้วยหัวใจ
พวกเราผู้สูงอายุสมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโพธิ์ศรีสำราญ รวมกลุ่มผลิตข้าวฮาง เพราะอยากให้คนได้กินของดี มีประโยชน์ และได้สืบสานภูมิปัญญาบ้านเราค่ะ
ข้าวฮางคือผลผลิตแห่งความตั้งใจ ทุกเมล็ดผ่านการดูแลอย่างพิถีพิถัน ด้วยมือของคนที่มีหัวใจแน่วแน่ ด้วยจิตวิญญาณแห่งการให้ และด้วยพระเมตตาจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงสีพระราชทานกลายเป็นหัวใจของการผลิตข้าวฮางที่สะอาด ปลอดภัย และเปี่ยมด้วยคุณค่า
อืม อร่อยมากครับ หอม นุ่ม รู้สึกได้เลยว่ามีคุณค่าจริงๆ
หึไหนลองมั่ง หืมใช่ รู้สึกดีเหมือนได้รับพลังจากชุมชน
ลองอันนี้ด้วยสิลูก ข้าวฮางทำข้าวหัวงอกค่ะ ลองสิคะ
อ๋อข้าวฮางทำอย่างอื่นได้ด้วยเหรอครับ
ได้สิคะลูก
อืมโหเยี่ยมจริงๆเลยอะ
ข้าวฮางสร้างใจ ไม่ใช่แค่ข้าว แต่คือเรื่องราวของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ คือผลผลิตจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมเมตตา เลือกข้าวฮางจากชุมชน เพื่อสร้างพลังใจให้กันและกัน
ขอบคุณที่เลือกข้าวฮางสร้างใจ บ้านโพธิ์ศรีสำราญค่ะ เฮ้
ข้าวฮางสร้างใจ ฝากไว้ในใจคุณ